ที่เขาดึงมาเป็นเดือน
สวัสดีครับนานาสวัสดีนานาต้องทุกปลาทุกท่านครับนี่ครับกำลังออกไม้ครับนี่เติมมันแล้วเขาพอคนพอดีนี่ซีมาตั้งหมดครับ ผมไถนาผมเหลียวครับ ผมก็เติมมันนี่พอกันอยู่แยกนี่พอดี เดี๋ยวครับวันนี้จะพาไป เบิ่งกับประเทศผลงานหมดครับเดี๋ยวขอไม้ก่อนครับมันตีดินแล้วครับวันเสาร์ครับ ผมมาจากไม้โอ้มาจากบ้านกันไม้สองกว่านะครับตอนลมแห้งครับวันนี้มันครับผมมาเยี่ยมมาแค่สองตัวครับ เนี่ย ผมจะมาใส่อันนี้ ไอเทมแรกครับนี่ ไปไถนามาครับได้คุบน้ำทางครับเดี๋ยวผมขึ้นเดี๋ยวเบิ่ง ไถนาไปนำคุบเกียร์ไปนั่ง ครับมารอชมครับมันจะมีผลงานกี่เตียบครับกับเหยื่อสดนะครับ หนึ่ง
ไอพีอีตัวนี้เดียวคมอยู่
ไปตีมันเฮ้ยตัวหนึ่งมันนี่ตีตัวบ่
อืม
ตัวหนึ่งโลสี่โลสี่บ่
เออ
โอ้มาทานใช่ไหม
ไงไงเขาทั้งตัวนี้ว่าล้ม
ได้แล้วเนาะโลโลหาเองใส่ได้
นี่
เออ
เนี่ยเครื่องนี่ละเนี่ยทั้ง
โลหาย
ซ้ำนี่ เขาซ้ำนี่ละ
ครับอุปกรณ์ ยาวครับ
มีไงช่างครับ
นี่ยังไง ไอเทมเลยเขาเนี่ยมึง
มีคนบอกว่าวู้
โอ้หลักปลาไฟมาพอดีบ่าว นี่ครับ น้องแดงน้องแดงพบมานำ
เอา มืออื่นไปนำเรือคนเจ้าไปไทยนะ
เลี้ยวเลี้ยวแล้วไทยเลี้ยวละ
ก็มือเลย
อืมเลี้ยวหมดเลย
เมื่อไหร่มันไต่เขียดตก
ใส่ใส่
ไต่น้ำให้หน้า
โอ้มีเที่ยวบ้านเราหยากหาหยาก
รู้ป่ะยาก
หาหยากเลย
เอาไปจ่ายเอาไปซัก ใช้เขียนไงบ่
โอ้สั่น ขาขาขา
เขียน คาบ่
เออขาตัวสิสิบตัวละมะ ขามันติดอ่ะ
ใช่ค่ะ
ตัวขามันติดอ่ะ อ่ะเอาไว้ฝากกันแน่นี่ เอามา
ตาย
เป็นจังไง
บีบมัน
<laughs> มึงสิก้อยมึงครับไม่ที่เกี่ยว
เกี่ยวดักก็เกี่ยวหัว
เกี่ยวเขียด บ่แม่นดอก
ปกติเขาต้องเกี่ยวแต่หัวได้
ครับกอไตข้างออกมาตานี่ครับบอกเลยว่าครับว่าบ่มีอันนี้ โคตรทน นี่ออกหัวออกตาเสี้ยนปลาสอนมา
จังแมนหรือบ่
ตัวนี้กอจังได๋ก็ได้ครับ ข้างหลัง ลองแดดตรงกอ ข้างทะลุมาออก ตาครับ
จังแมนหรือบ่อู้
ลองมึง
ปลาตกใจปากเวทเสีย
ปิดเบรกครับ โอ้ยืนมองนี่นาโดนเลย
ไอ้พวกเขาใส่ลงน้ำได้
ทำไมไม่อยากจีจะเกียร์จิเปื่อยเลยว่าต้องกัดพ่อโตอยู่ โอ้เกินไปครับวันนี้ มีเขียนยังโมกิน หมดมาแล้วบ่จักนี่ เดี๋ยวใหญ่ไม้กันครับผม โมกินเลยไม้นี่ โอ้เกินไปเกินไป ป่ะปะเอาทวินกับ เนื้อสด หนังฝุ่นเลย คือว่าอยู่หนาคือคนแท้ พ่อน้ำเขาครับ หมามันไถหนา
ไอ้เหี้ยเห็นแตะบ่ได้
ฮะ
เห็นแตะบ่ได้
บ่ลองบ่รู้นะ
ปลาตายบ่ได้นะหนาวคุณน่ะ
โอ้
ปลากระจอกเขาเรียกว่าปลากระจอกน่าจ้า ทำไรปลากระจอก
ใส่ก็งอไม่ได้อีกแล้วเว้ย ไม่มาทานเลย เขียดผมนี่ขาดไปนะตั้งแต่ปลาเพราะต้องการอยู่ จิจนเปื่อยนะครับ อันนั้นสิทวินครับตัวนั้นทวินมินิ ตัวใบเดียวครับใบเดียวเดียว เรียบร้อยครับได้แต้มหนึ่งนะโอ้มาทานเลยวะผมเขียนผมขาดไปละเพราะตั้งแต่โต ครับพี่การเจ้าหญิงครับเขียนกินหรือยังกันวะ เรียบร้อยครับ เนี่ย นิกนิก เขียนกินแล้วเขียนกินแล้ว <laughs> กัดตอนมาเปิดกล่องนะครับผมเคยส่งสายก็เลยบอกก่อนผมก็เลยจังหวะผมส่งไปโดนเติม เรียบร้อยครับเตรียมแรกครับเขียดผมโอ้ตีตัวนี้ผมกินเลยนี่พอตีนี่ประมาณสี่ใหม่ครับเรียบร้อยเตรียมแรกครับ ไม้นี่ผมกินเลยนี่ อ้าวหมายใหญ่กว่าอยู่เด้อ กี่ส่วนใหญ่ไม้ล่ะไปทางใดต่อ ไปทางนี้บ่ นี่ไม้บัวบัวแท้คือใดอยู่จะกลับมาเขาก็จะไม่ได้ผล ไป เดี๋ยวพาเอาตีซะก่อน
เอาไม่มันหาวบ่จัก
หาใส่ไอ้กูหมูกาด
แกซ้อมใหม่
โอ้บัวเหือไหน กัดว่า มาทานอยู่ ทวินของเขาเนี่ย เขียดสดยังบ่กินเว้ย เป็นไหมคุณหมอ ลงออกอะไรบ่ละเท้า
ขา
เต็มคอเลย เบิ่งเบิ่งมา
ปูมทรง ทรงโคชฟีสปูนมันแลนแลนอ่อมใส่ศูนย์แห่งหัวขึ้นมาเลย
โอ้ยต้องมาส่งลงดึกกันดิ โอ้ออกเลยบ่นอนนี่ ไกลแล้วไกลแล้ว
อู้ยมันนี่เป็นยังวะมีแต่ใส่ใหญ่ๆ
เรียบร้อยครับทวิน โอ้ยเงี้ยต้นผมกินเลยครับไม้จ้ะ เรียบไปทางนั้นเราไปตีไม้เนาะ โอ้ยกินยากครับนี่ปากเสียนมาเลย เดี๋ยวจะสิมา แถวนี้ ครับ เขียดตูน ตีขาดแล้วหมดแหลกปลาน้องนี่โอ้เกินไปเขียนยังโมกาด เกิน ตีเศร้าสามสิบนาทีแล้วนี่ นี่ซีดี ไอ้ใหญ่ไหมใหญ่ไหมเหรอ น้ำขึ้นแห้ง จะตีเขียดจะกินหรือบ่
บางทีเราจะมันลงลง
พวกปลาว่านะ มาแล้วขึ้นน้ำมันอยากจะตีมันมันเองนะ ไม่เดียวสิบกัดบ่
อย่าตีเขียนก็แดงยอมไม่ต้องทวิน
เอ๊ะแต่ตีเขียดบ่กินเลยบ่มาเลยเขียดเนาะ เขียดทำไมมันเป็นอย่างนี้ ตีนเปื่อยแล้วมันกินอยู่ เอาเบิ่งเอา ขนาดมันตื่นมันจะกินอยู่เลย บ่ขาวว่ะ ก็หมุนหนุ่มฟองหนุ่มฟองอยู่มัน
กินใส่น้ำ
ใช่ อยู่อยู่บ่ เอ้า ใส่เอา
อย่าต้มน้ำ
<laughs> ได้แล้ว
น้ำแก่ผู้
อย่างที่สามโอ้ทวินอีกเลย
ฮามินนันนี่คอมมานโด
นี่เอามันดู โอ้ยยังวะ ครับนี่ ตีนี่ก็บ่ขาดนี่ตีนี่ก็บ่กัดนำ ครับนี่เขียดเปื่อยจะมีหม่องสิเปื่อยเลยนี่ แผลเงี้ยปลอมเลยมื้อนี้โอ้ยฮะ
ไม่ทำผมต่อ
ไปทางไหน
ตรงตรงไปอีก
ทางเหมือนี่น่ะ
นั่นนะ
เดี๋ยวป้าป้าโอ้ บ่มานเลยเนาะโอ้เหมือนครับ ไปหาหมอแม่ต้องทำสามสี่ลบเลย เดี๋ยวฝ่าออกเมืองครับแล้วผมยังติดต่อคนเดียวครับแถวบ้าน มีคำเขานะครับ
มันเป็น
เป็นตัวไอ้ป้อมือนี่
รู้จักมั้ย
ตัวเดียว
แต่ตัวเดียว
มันนี่คอยเจ็ดโตโลสี่ซิว
นี่ได้เจ็ดโตได้หมดนี่ทั้งเบิด
ยังก่อน
นี่ได้เจ็ดโตหมดนี่ ก่อนมาหาไอ้ไม่ตี
เจ็ดตัว บางนิ่งดีเจ็ดตัว
เมียนก่อนมาหาไอ้ไม่ตีได้สี่ไปไหนได้สามนี่ ไปไปต่อกันเมื่อสักคำ
อ่ะไป
พอเมื่อผมไปฉีดยา
ไปเบิ้งน้ำไหมหน้าแป๊บ
ไปดิล่ะ
กินดีบ่าย
กินยังแฝงของมึงนี่ ปกติเขียดมันหนาผ่านหน้าแต่ตีในกระบอกกิน
ไม่เดียวหันได้เห็นตีเขียด นี่คือคำ
ไม่เดียวปลาเลี้ยงดอกไม่เดียว
เอาแล้วครับจังหวะนี้นะนะ สองไม้นะครับนะนะ ตอนนี้โทรหาไอ้เนาะ
ตัวนี้หน่อยหนึ่ง
เพื่อโทรหาหน่อย ตามไม้ที่สามครับโอ้โหผ่านไหมครับ
เรียน ตัวน้อย
ตัวหน่อยป่ะครับ เฮียป้อมเสียนนี่ วัดเบิ่งครับโอ้
ขาย
มันสวบยังไงวะแถวมันมี
ครับโอเคครับนานาสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับค่ำแล้วไอ้ตอนนิกสิมาหาผมนี่เพิ่นตีไปได้สี่แต้มแล้วครับ ไปกับผมอีกได้สามได้เจ็ดครับมื้อนี้บ่ได้นัดกันครับพอๆกันพอดี ก็เลยพากันออกหมายไปนำกันครับโอ้มื้อนี้บ่หมานแรงครับนี่เขียดได้ไฟฟ้าตัวเดียวครับโอ้เกินไปครับสู้ทวินบ่ได้เลยครับหรือมันบ่กัดบ่กับไม้บ่ไปตีมันบ่กินเขียดบ่ครับเหี่ยวปลอมกินอยู่เขียดบ่กินเลยครับโอ้ใหญ่จับเลยครับขนาดมาต่อนี่ขนาดมาต่อแล้วยังบ่ได้อยู่ครับกัดอยู่ตัวหนึ่งหมดอะต้องจะออกเมื่อแล้วครับเนี่ยค่ำแล้วครับ ครับจั่งใดก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ